พระที่อยู่ในใจของคนไทยทั้งชาติ
หลวงพ่อโสธร
หลวงพ่อโสธร ท่านอยู่ที่จังหวัด
ฉะ
ฉะเชิงเทรา
เชิงเทรา
หลวงพ่อโสธรมาขออะไร
ก็
ก็ได
ได้
้
ส่วนท่านจะให้ทั้งหมดตามที่ขอได้หรือไม่ ให้ไปถามท่านดู
ไปถามท่านดู
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
วัดโสธรวราราม ถือว่าเป็นวัดดีวัดเด่นแล้วก็เป็นวัดดังของประเทศไทย ไม่แค่รู้จักกันในประเทศไทยนะครับ พี่น้องชาวต่างชาติ ก็ยังมานมัสการกราบไหว้ และถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งของประเทศไทย ที่ไม่มีใคร ไม่รู้จัก หลายคนในประเทศนี้ นำลูกหลานมาฝาก ให้เป็นลูกหลวงพ่อโสธร แม้แต่ตัวกระผมเองนะครับพ่อก็ยังมาฝาก เพราะนั้น วัดนี้จึงอยู่ในใจของพี่น้องชาวไทยพุทธศาสนิกชน พุทธศาสนิกชนทุกคนนะครับ ก็ต้อง เรียนถาม ท่านเจ้าอาวาสแหละครับ เมื่อวัดอยู่ในสายตาของผู้คน เรียกว่า ทุกวินาทีเลยก็ว่าได้การขยับเยื่อนตัวของของวัดเนี่ย มันก็ต้องเป็นไป ในในระบบนะครับ พี่น้องหลั่งไหลด้วยจิตศรัทธามาทำบุญให้วัดเพราะศรัทธาในตัวหลวงหลวงพ่อโสธร ทีนี้ก็อาจจะมีหลายคนบอกว่าเอาแล้วเงินมากมายเข้ามาที่วัดนะครับเขาทำบุญแล้วเนี่ย เอ่อ ท่านเจ้าวาดบริหารจัดการอย่างไรช่วยสังคมไปมากน้อยแค่ไหน ต้องเรียนถามท่านเจ้าวาดนะครับ
ขอเจริญพร พุทธศาสนิกชนท่านสาธุชนคนใจบุญ ทุกท่าน ด้วย จากสิ่งที่ ท่าน โฆษก ได้สอบถามเรื่องเกี่ยวกับ การบริหารกิจการเงินทองของทางวัดโสธรวรารามวรวิหาร และการที่ทางวัด ได้รับศรัทธาจากญาติโยมเป็นจำนวนมากในการบริจาคเงินทองให้กับทางวัดนั้นทางวัดได้เกื้อกูลทำสิ่งใดๆบ้าง ขอเจริญพรว่า ทางวัดเอง นั้นมีคณะกรรมการ ที่ทางเจ้าวาด และคณะสงฆ์ได้พิจารณาแต่งตั้ง ในลักษณะเป็นไวยาวัจกร ของทางวัดเองโดย มีทั้งหมด ห้าท่าน เป็นคณะที่ช่วยกัน บริหารดูแลกิจการ ปัจจัยเงินทองที่ญาติโยมนั้นได้บริจาคให้กับทางวัด และทางวัดก็บริหารส่วนหนึ่งว่า ต้องเป็นทุนรอนของทางวัดเองวัดก็คงจะต้องเก็บเงินเข้าบัญชีโดยการฝากธนาคาร ไว้เพื่ออนาคตข้างหน้ามีการที่ ชำรุดทรุดโทรม ไม่ว่าจะเป็นอาคารตัวพระอุโบสถเองหรืออาคารพระมหาวิหารหรือเสนาสนะของทางวัดถ้ามีการชำรุดลง ส่วนเงินที่เก็บออมเอาไว้นี้ก็จะได้นำมาเพื่อการบูรณะปฏิสังขรณ์ เงินอีกส่วน ทางวัดเองก็ได้พิจารณาถึงการที่สังคมที่เราอยู่ร่วมรอบวัด อาจจะมีโรงเรียนมีชุมชนที่อยู่ใกล้ๆกับทางวัด มีสิ่งใดที่ทางวัดได้ช่วยเหลือ ก็ให้ความอนุเคราะห์ไปตามเหตุตามผลในเรื่อง นั้นๆ เช่นการศึกษาของเรียนใน จังหวัดฉะเชิงเทรา ส่วนหนึ่งทางวัดโสธรเองได้ตั้งมูลนิธิ เพื่อการศึกษา ทั้งมูลนิธิที่คือของวัดโสธรเองวัดโสธรวราราม และมูลนิธิของโรงเรียนพุทธิรังสี ที่ทางวัดได้ตั้งเป็นกองทุนเพื่อ ให้นำดอกดอกผลนั้นมาเพื่อการศึกษาของนักเรียน ในจังหวัดฉะเชิงเทรา และมีโรงเรียนพระปริยัติธรรม ที่โรงเรียนวัดโสธรนั้นทางวัดเองก็ให้การสนับสนุนทั้ง ค่าเงินเดือนค่ารางวัลผู้เป็นครูบาอาจารย์ที่สอนหนังสือให้แก่นักเรียน ตลอดจน การที่มีกิจกรรมของทางจังหวัดเกี่ยวกับการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นพระป่าการศึกษาเพื่อช่วยกันทำนุสร้างอาคารซ่อมแซมอาคารทางวัดโสธรก็ได้ร่วมในการพัฒนาในส่วนนั้นด้วยด้วยการบริจาคเงินทองที่ญาติโยมนั่นแหละที่บริจาคให้กับวัดโสธรก็นำไปร่วมในการบูรณะในการซ่อมแซมโรงเรียนในการส่งเสริมการศึกษากิจกรรมเนื่องในวันเด็กบ้างที่ทุกๆปีวัดโสธรเองก็ให้การสนับสนุนเงินปัจจัยในการจัดงานต่างๆ ของส่วนที่เป็นโรงเรียนของวัดโรงเรียนของจังหวัด ก็ทางวัดก็ได้นำปัจจัยนี่แหละที่โยมได้บริจาคมาเพื่อไปช่วยกันทำกิจกรรมเหล่านี้ ทางด้านการสังคมที่บางครั้งบางคราวเกิดวาตภัยเกิดอุทกภัย ทางวัดโสธรเองก็ได้ช่วยกัน ทั้งทางที่ใกล้และไกล ต่างจังหวัดก็ไปไกลถึงเชียงรายเชียงใหม่ ที่ผ่านมาก็ได้ร่วมกันช่วยกันในส่วนที่จะทำให้การที่ได้เราได้รับความเดือดร้อนในช่วงนั้นได้บรรเทาลง หันมามองทางด้านการการพระศาสนาเองทางวัดโสธรเอง ก็ได้ทอดกฐินให้กับวัดในจังหวัดฉะเชิงเทรานี้ทุกปีปีละสาม สามวัดโดยบริจาคเงิน ถวายเพื่อจะได้นำปัจจัยนั้น ไปบูรณะวัดของท่านแต่ละวัดที่เราไปทอดกฐินวัดละห้าแสน ถ้าวัดไหนที่ไม่มีเ เจ้าภาพมาจองเป็น เจ้าภาพกฐินในการทอดกฐินวัดก็จะรับเป็นภาระในส่วนนี้ด้วย หลายหลายอย่างเช่นทางวัดเองก็ยังรับเป็นเจ้าภาพในการจัด ในพิธีทาง ทางทางสงฆ์เช่นพิธีพระราชทานพัดยศ เป็นสถานที่รองรับในการจัดกิจกรรม พระราชทานอาหารเพื่อสอบบาลี ก็ทางวัดก็เป็นสนามสอบก็รับภาระส่วนนี้มานั่นก็ได้ใช้ปัจจัยของญาติโยมนั่นแหละนำมาบริหารใช้ในกิจการแบบนี้ด้วย ในหลายสิ่งหลายอย่างที่ทางจังหวัดเองจัดกิจกรรม ของทางจังหวัดเช่นอาจจะมีงานกาชาดที่ทางจังหวัดได้มาจัดร่วมกับงานประจำปีของทางวัดทางวัดก็ให้การสนับสนุนในส่วนที่จะต้องเป็นค่าใช้จ่ายในการร่วมกันจัดงานเพื่อให้สมพระเกียรติกับหลวงพ่อโสธร ซึ่งในขณะที่กำลังจะใกล้จะถึงมาในข่าวครั้งนี้ก็งานกลางเดือนห้าซึ่งจะจัดเป็นเพื่อ บูชาในการที่เราได้อัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากแม่น้ำ ทางวัดโสธรก็ร่วมกับทางจังหวัดโดยสถานที่นั้นจัดที่วัดโสธรจังหวัดก็มาทำกิจกรรมร่วมในการชักชวนญาติโยมให้มาร่วมกันกราบสักการะหลวงพ่อโสธรเนื่องในงานอัญเชิญหลวงพ่อขึ้นจากแม่น้ำในกลางเดือนห้าซึ่งจะมีขึ้นในวันที่สิบเอ็ดถึงสิบห้าเมษายนก็แล้วแต่ญาติโยมนะถ้ามีเวลาว่างก็เจริญพรมา คือขอเรียนให้ทราบว่าปัจจัยของญาติโยมนั้น ที่โยมได้ศรัทธาต่อองค์หลวงพ่อโสธรได้บริจาคด้วยใจอันบริสุทธิ์นั้น ทางวัดเองได้คำนึงถึงและตระหนักดีในเรื่องสิ่งเหล่านี้จึงใช้การบริหารงานอย่างรอบคอบและคิดว่าถูกต้อง สมกับ เงินทองที่โยมได้สละให้บริจาคให้ถวายกับทางวัดโสธรมาขอเจริญพร
ครับครับนี่คือสิ่งที่ท่านเจ้าวาดได้บอกกับพวกเรานะครับว่า ปัจจัย บุญทานที่ท่านได้ทำให้กับวัดนั้น วัดได้นำไปใช้ให้สมกับประโยชน์ เจตนารมณ์ที่ท่านต้องการนะครับ นี้ เรียนท่านเจ้าวาดนะครับว่าพอจะเปิดเผยรายชื่อไวยวัจกรทั้งห้าท่านได้ไหมครับเพื่อให้เขาเกิดความมั่นใจด้วยเพราะแต่ละคนก็มีชื่อเสียงมีผลงาน
นะ
ให้กับแผ่นดินทั้งนั้นครับ
ขอเจริญพร ไวยาวัจกรของทางวัดนั้นมีด้วยกันคือ หนึ่งท่าน พลตำรวจโทพิสารจุลิลก อดีตเป็นสวสมาชิกสภาวุฒิสภาของประเทศไทย ท่าน นายไมตรีไตรตีรานันท์ อดีตเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา นายพลศักดิ์จิตประเสริฐอดีตรองรองกรรมการ ผู้จัดการธนาคารกรุงไทย นายไพศาลปัญญาลิขิต อดีตผู้จัดการธนาคาร กสิกรไทยสาขาจังหวัดฉะเชิงเทรา และนายประจักษ์บุญยัง อดีต ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน ของประเทศไทย ซึ่งท่านเหล่านี้เป็นไวยาวัจกรของทางวัด ได้ช่วยกันดูแลเนี่ยเรื่องของทรัพย์ ทรัพย์สินของทางวัดและเงินปัจจัยที่ญาติโยมได้บริจาคให้เรามา ได้คณะกรรมการส่วนนี้เป็นผู้ที่ช่วยกันดูแลรับผิดชอบร่วมกับทางเจ้าวาด ของวัดโสธรขอเจริญพร
ครับ และทั้งห้าท่านนะครับรวมถึงเจ้าวาด ผู้บริหารวัดทุกคนนะครับ ทำด้วยใจและทำเพื่อสังคมเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องมั่นใจนะครับว่าวัดโสธรวรารามของเรา ยังเป็นวัดที่อยู่ในใจของคนไทยและผู้ที่เคารพศรัทธาทุกคนก็ผมกราบขอบพระคุณท่านเจ้าวาดนะครับ
เจริญพร
<laughs>
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง